สำบายดีพี่น้อง มา พี่น้อง มากินข้าวนำพ่อยุทธ แม่ติ่งหิวหนัก กินอิ่ม
หิวหนักลูกบันเทิง
พ่อยุทธกินรุ่นหมู่ ค่าธุระ
เมนูก็คือ แกงเห็ดเผิ้ง
แกงเห็ดเผิ้ง แซ่บพี่น้อง มื้อนี้แกงเห็ดเผิ้งแซ่บแซ่บ แซ่บกว่าซุมื้อ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ซุปเห็ดไข่
มันหิวข้าวบุ
แกงเห็ดเผิ้ง ซุปเห็ดไข่
ไอ้แมงวันแถวๆ แมงวันมาหลายแท้ ปุ่นผู้ถ่ายกิน จักแม่นหยังว่าตาหาเขาลง ไปแล้ว เทิงขวดหลังเต้น คุบหลังเฮา
ซุปเห็ดไข่ ทอดไข่
มีแต่แนวแซ่บๆ ให้มันหิวบุพี่น้องเอ้ย
เครื่องป้อนเขาลูกแล้ว ฝูงบินต่ำไหมพี่น้อง
เลยดิบัดนี้ ข่อย
ฝูงบินต่ำ ผู้ขายเหียนๆ ก็มาทางนี้ติลูก ขายเหียนๆ ทางนี้ก็มีเลย
หน้าพ่อบ่อยอยู่ มาทางนี้บ่ได้ แม่ฟุ้ยสิคุบ ตั้งแต่แม่ผู้ใหญ่ปานนี้มันยังคุบอยู่เว้ย
มือออกมาวัด
ผักก็บ่มีหยังหลายเด้อ
ตา
ผักเกษตรเหี่ยว
ผักเกษตรมันบ่ได้เหี่ยวดอก เก็บมื้อเช้านี่เด้
ข้างอยู่ว่าตาหยังไป คือตาอีพ่อ
ยาย ถ่ายคลิปอยู่
ครับ
ธรรมดาละ ร่างกายทางในเฮาบ่ฮู้จักนำเขาเนาะ มันก็สิบ่ไหวตัว มันจั่งสิเป็นจั่งซั้น คนเฮาก็ได้
นี่มาบ่เรื่องกิน
เออ เว้าเรื่องกินก่อน <laughs> เฮ้ย สู้ๆ กำลังใจเท่านั้นล่ะพี่น้อง ได้สิสู้กำลังใจเฮาเนาะ สู้บักหลา สู้ ใจแข็งๆ คั่นตั๊ว อันนี้ก็จักแม่นหยัง
มื้อใดก็มื้อเก่านะ
ว่าแต่หาลงกิน แม่นว่าเฮี้ยงข้างปั๊บ เสร็จแล้วผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งอยู่ทางนี้ บ่มีลูกก็มีลูกเนาะกู ลูกน้อยบ่มีก็ได้มีลูกน้อย
เว้าบ่เป็นใส่ปาก อันเฮ็ดเอากับเอามือเหยียบเฮาแม่นเนาะ ผู้น้อยเนี่ยไข้บัดนี้
ฝูงบินต่ำก็หลายพี่น้อง
ตบมันลงนี่ เอามันฉี่แตกไปหยัง <laughs> ตัวน้อยก็เฮาตัว ต้องป้อนข้าวลูก ปานนั้นมีหลงว่ายี่หวีจิจังป้อนข้าวหมาจังกิน มากินจังได๋ก็จังดีแล้ว จังกินจังป้อน
จำเป็นแล้ว ก็สิคุยกับเมียเด็กคือ กินหมดแล้ว อีหยังกินไปก่อน
กินแล้ว สดเปียงเจ้า อันส่วน สดแน่เฒ่า ตำหุ่งก็แซ่บอยู่
ผักก็เหี่ยวแล้ว
พี่น้อง กินข้าวเที่ยงบ่ายนำพ่อยุทธ หิวจนตาลายแล้ว
ย่างลงไปนี่
กินข้าวจนหมดกล่องแล้ว มารุ่นหมู่กินข้าวหมดกล่อง
เสียมันย่างห้อยซำนี่แหละ
เออ เอ้ย เอา อีกกล่องหนึ่งเถอะ ปานนั้นว่ามาบ้านนี่ล่ะ ข้อยสิลดหุ่นว่าติ
กินข้าวแซ่บ ว่าจะได้ย่างออกสิ
มาบ้านจนข้าวเบิดกล่อง จักสิลดบ่ลดแล้ว ข้าวเบิดกล่อง ก็เอิ้นมากินก็บ่มา กินโลด กินโลดว่าติ เขาบ่อยากดอกอาหารพื้นบ้าน <laughs> คันบ่ได้เสียเงินเขาบ่อยาก
ไปเฮ็ดงานก็อย่าลา
อย่าฟ้าว <laughs> ตีมันว่า
อืม
คันพ่อบ่ป้อนเพิ่นควักบับบับ เอ้ย พี่น้อง ปุ้นน่ะขามัน เล็บก็ยาวพอเล็บ แสดงว่าลาวหิวอยู่เฒ่า มันกินข้าวนำเจ้า คันบ่หิวมันสิกินแต่กับ คันอ้วนมันเป็นจั่งหนึ่งเด้นี่พี่น้อง อ้วนเพราะว่าเป็นเบาหวาน เป็นโรคอ้วนไปซั่นเด้บัดนี้
หมาเป็นเบาหวาน
เอ้ย เป็นคือคนนี่เด้อ หาหมอกินยาเพิ่นว่า โอ้ย ยาก็แพงกว่ายาคนพุ่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดเอา เฮาได้เลี้ยงเขาแล้วเนาะ แพงเท่าใดก็สิได้ปัวตั่ว ปัดกะของไข้ไปเลยก็หายาพารากินบ่อยากไปฮอดหาหมอ เพราะบ่อยากเสียเงิน <laughs> ยึกๆแล้วเฒ่ามื้อใดสิขวดเจ้าอีก ปากกำลังยึกยักยึกยัก
กินแตะกลับแล้ว
เอา <laughs> ว่ามันใจลูกว่าว่ากิน <laughs> มันยำยากเลยล่ะเฒ่ามันกินอยู่นั่นเอากินอยู่เด้ล่ะอย่าเอาคำใหญ่ให้เขา
กินบ่ตำบักหุ่งบ่ฟิว
เฒ่าเฒ่าเฒ่าไปหาเจ้าอีกแล้ว <laughs> อยู่หั่นบ่พอใจแล้วย้านบ่ได้กินนำพ่อสิมนเข้าไปแล้ว เอานำไผบ่ได้มีแต่พ่อกับแม่ได้ไปหาไผเขาก็บ่เอาให้กิน ดูดด้วยกันแล้ว <laughs> เอาไปเอามาดูดล่าสุดดูดด้วยกัน
พอกินก่อนไหมเนาะ
พ่อก็หิวพ่อพอ
เอาช่วยกินนี่มั้ง
พริกออกเออ
โอ้ได้ออกซื่อๆตามเจ๊ปากว่าได้
แซ่บบ่เฒ่า มีแต่แนวแซ่บๆติ จังป้อนเขาลูก ใจล่ะอีหนึ่งอยู่ไสคือป้อนมาแต่ทางนี้
ต้องมา ไปแล้ว กินน้ำแล้ว ตำแบบบ้านๆ เฮาเนี่ย
โอ้ย บ้านๆ แซ่บกว่าร้านค้าอีกพุ้นละเฒ่า
แม่น
ตำมา
ร้านค้าก็กินบ่อิ่มจะได้เป็นหยังวะ ไปหน่อยๆ เอาเนาะเนาะ
บัดนี้จักส้มจักเผ็ดจักหวานจักเค็มบัดนี้
คุยแฮงก็บ่ได้ ย้านมันหมด บ่คือเฮาตำเองเด้
บัดนี้จักว่าหยังแน่
เห็นบ่ เฮาตำเอง
มีแต่บักหุ่งล้วนๆ แล้วเฮาตำเอง แซ่บพร้อม
ครับ ทอดไข่เด้อ ผักบัวม่วน
มีหยังผักบัวม่วน
ผักข่า อันตัวข่อยกินซอยจุสิเป็นแนว แต่ตำบักหุ่งบ่ได้ยังมาตอมข่อยเนาะ
บ่หลาย
ตำบักหุ่งอย่างแซ่บ ซื้อมา เอามาตำกินเองนะพี่น้อง มาตำกินเอง อันพี่น้องเห็นบ่หยุดกินแล้วน้ำลายไหลก็อย่าไปนั่น ซื้อร้านค้ามันสิบ่แซ่บคือเฮาตำเองเด้ พอตำเองเนี่ยมันสิได้ลุ้นแม่นบ่ล่ะ
แซ่บบ่แซ่บ
แล้วยามใดนะ
ที่ว่าแซ่บบ่แซ่บ
ปิดน้ำเกลือให้
เกลี้ยงเลยพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บกินเกลี้ยง กินแล้วก็อยากนอนติบัดนี้ อิ่มแล้ว ตามึนบ่ขึ้นแล้วเด้บัดนี้
อ่ะ หมดแล้ว บ่แม่นหยังเลย
เอาหมดแล้วบัดนั้น แกงเห็ดก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สอหยังนี่
สอกินเกลี้ยง
สดให้มันหมดนั่นตำบักหุ่ง
มันแสบท้อง
เจ้าคุณลูกเจ้า
มาแล้วลูก มาแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ตั้งแต่นี้นะ
มันสิเลียได้ไง
แต่หัวสิเลียก่อน
โอ้ย น้ำมันหมู เลียกับค่ายานี่เดียวอันใด <laughs> สิให้เลียกับค่ายา ยาหัวตะเบิด วังหัน ยาหัวตะเบิดวังหัน งวดละเป็นพันกว่าพุ้นเด้นี่พี่น้อง ยา
กินบักนาว
มันจะเป็นยา เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง